สวัสดีครับ Infinity RC นะครับ คลิปนี้มารีวิวรถแมคโครบังคับสเกล1:16 เหล็กทั้งคันนะครับ น้ำหนัก 14 กิโลกรัมเป็นระบบไฮดรอลิก ตัวนี้นะครับมาพร้อมรีโมททัชสกรีน FSI 6S นะครับ ราคาครบชุดพร้อมเล่นนะครับ ตัวรถรีโมทแบตเตอรี่ที่ชาร์จนะครับ อยู่ที่ 39,900 บาท แบตเตอรี่นะครับเป็น 11.1 ก้อนใหญ่เล่นได้ชั่วโมงประมาณชั่วโมง แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ detail ตัวรถนะครับ เป็นเหล็กทั้งคันนะครับ ทั้งคันเลยจริงๆน้ำหนัก 14 กิโล เป็นงานตัดเชื่อมประกอบนะครับ ทั้งคัน ส่วนตัว counterweight นะครับ ตัวนี้เป็นงาน CNC ตัวเดินนะครับ ตัวเดินใช้เป็นมอเตอร์เกียร์แปลงถ่านนะครับ เช่นเดียวกับตัวเอวกระบอก4ต้นนะครับ ตัวยกบูม 2 ตัวอาร์มบน 1 นะครับ แล้วก็ตัวบุ้งกี่อีก 1 กระบอก ภายในตัวรถนะครับมองจากด้านบนก็จะมีชุดกล่องควบคุมไฟฟ้านะครับ เป็นตัว Speed Control ESC ต่างๆ คุมปั๊ม คุมตัวเดินเอวนะครับช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ อยู่ด้านข้าง มอเตอร์นะครับเอวใช้เป็นมอเตอร์แปลงถ่าน ตัวปั๊ม ตัววาล์วเป็นวาล์ว3ช่องนะครับ อยู่ด้านใน ส่วนตัวบูมนะครับก็จะเดินท่อทองเหลืองให้ทุกส่วนนะครับ ตัวหลังบูมหลังกระบอกนะครับทุกส่วนทุกตัว เดินสายสปริงนะครับกันสายแตกให้ครบ แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ 11.1 ขนาด 9,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จ ใช้เวลาชาร์จประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ วิธีเล่นนะครับ เปิดรีโมท กดปุ่ม power 2 ปุ่มตัวนี้นะครับ พร้อมกันถ้ามีขึ้นสถานะแบบนี้แสดงว่ามี stick ตัวไหนตัวหนึ่งทำงานอยู่ให้ดันขึ้นให้หมดนะครับ แล้วก็หลังจากเปิดรีโมทแล้วก็มาเสียบแบตเตอรี่นะครับ เสียบขั้วให้ตรงกัน แล้วก็เปิดสวิตช์ที่ปุ่มสีแดงนี่นะครับสัญญาณแบบนี้ตืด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 คือรถพร้อมทำงานนะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อย ด้านหลังหัวเก๋งนะครับ ก็จะมีบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ ขนาดกี่โวลต์กี่โวลต์ตัวนี้เป็นแบต10ขึ้นสถานะที่ 12 โวลต์นะครับ เมื่อตัวรถพร้อมทำงานแล้วนะครับ เรามาดูทีละ step การควบคุมตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับใช้ stick ตัวนี้นะครับ SWB ดัน ลงมาที่ step ที่2นะครับ step ล่างไม่ต้องดันลงนะครับนี่ไม่มีอะไร ก็ใช้ step กลางนะครับเพราะรถตัวนี้ทำการ mix ไว้แล้ว การ mix นะครับก็จะควบคุม stick โยก ตอนไหนปั๊มทำงานตามนะครับ ยกบูม บุ้งกี เอว หมุนได้รอบไม่มีตัดนะครับ ตัวเดินนะครับใช้วอลุ่มตัวนี้ มาดูเล่นพร้อมๆกันนะครับ จะเห็นได้ว่าทางร้านเราเซตระบบไฮดรอลิกแบบ smooth ไว้แล้ว ก็จะเล่นง่ายนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถ add ID Line นะครับ QR Code สแกนได้ขึ้นที่หน้าจอของท่านนะครับ